แล้วมาแล้วมาแล้วครับ
คนเด้อ ที่ไฟไหม้เฮีย
เปิดงานครับ เปิดงานครับ
ขอขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจวัตถุผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อหมู่มาเบิ่งก็ได้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำร่ำรวยรวย
เปิดงานครับ
ทุกผู้ทุกคนที่มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เปิดงานครับ
อ่าว่าเอาเออเอา ลุงเอาลุงหมานเอาลุงหมานลุงหมานนะครับบ้านที่ข้างเคียงที่ได้รับผลกระทบเนาะไปเอาอ่ะอันนี้ปลาหมานสะพานแพงครับ
ครับสวัสดีครับปาหมานสะพานแพงครับ อย่างนี้ผมขอขอบคุณหลานไส้ครับโจโจมนินครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่มนาชัยนะครับ ที่ ให้โอกาสมือนี้แล้วก็ซอยซอยพี่น้องซอยคุณอาอาสงอาอาประสานอา อาไม่นะครับเนาะแล้วก็พวกผมนั่นนี่แหละผมก็โดนผลกระทบนิดหน่อยครับผลกระทบกับบ้านผมเกือบขับเป็นเป็นบ้านไม้ไปอาลาดครับ ดีเป็นบ้านคอนกรีตครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับหลายๆคนทรงพลังนะครับด้วยการร่วมสมทบทุนนะครับขอบคุณไปยังป้าแต้มเนาะป้าแต้มน้ำมงสาครับเดี๋ยวเพิ่นจีส่งกำลังใจจากบาทกะนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิตามมาแล้วก็ขอบคุณไปยัง อาจารย์น้ำนะครับบารมีคเนศนะครับ สามหมื่น บาทครับ ร่วมส่งกำลังใจนะครับแล้วก็ศิลปินหลายๆคนบ่ว่าจะเป็นซ่องดูฮี่แล้วก็ศิลปินหลายๆคนครับขอบคุณแล้วก็หลายๆคนบ่ได้เอ่ยนามกันแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อไปนี้เป็นการแสดงภาพของพ่อบันเทิงบนเวที
อ่ะก่อนก่อนสีแสดงนะครับกับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเสียให้ทั้งคุณป่าเพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อครัวเรือนของผู้ประสบภัยนะครับเมื่อนี้ นะครับขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านนะครับขอบคุณน้องไส้น้องโจยมนิน
ครับ ครับ
นะครับฟังซ้ายจากเวทีครับที่พี่น้องเลี้ยวไป หรือฟังขวาจากพี่น้องเลี้ยวมา
ครับ
นั่นคือกองหน่วยการ นะครับหมองที่เสียพี่น้องได้ใช้คำว่าสนับสนุน
ห้าบาทสิบบาทร้อยบาทดีเบิด
ครับ
แล้วแต่ศรัทธาใจ
แล้วแต่พี่น้องพี่น้องเสื้อบาวาอีแม่บอกว่าหันผมและน้ำตาไหลข้างใน
ครับผม ผมกันแน่นคือกัน
แล้วว่าไฟใหม่รอบนี้เบิดเบิดสู่แนวเสื้อผ้าที่ใส่ขึ้นห้านว่าหันเพิ่นบริจาคมาเด้
โอ้
จังไหนใส่มาขึ้นห้านเบิดอีหลีครับพี่น้อง
เอ้า
ส่วนพี่น้องเฮากันแล้วแต่กำลังสุดท่าพ่อค้าแม่ขายแต่แต่กำลังสุดท่า
สวัสดีสวัสดี ไผ่คำมอด
แล้วแต่
พี่น้องทางกำลังเบิงไล่สดเนี่ยดูที่บัญชีที่ปักหมุดเนาะ
นี่ครับ คนแห้งแหลงแหล่เติมเนาะ
อยู่ที่บัญชีที่ปักหมุดไว้
มีเท่าไรกับซอยกันนะครับถือว่าได้ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญด้วยกัน
แมน ร่วมด้วยช่วยกัน
นะครับ
ครับผม นี่คือน้ำใจไมตรีของพี่น้องในนามตัวท่านเจ้าภาพครับผมผู้ใหญ่มาในชัยนามวงศาเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็เป็นคนในพื้นที่ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณทางส่วนราชการ
ครับ
น้องไส้ครับ
บ่ว่าจะเป็น
สวัสดีครับ
สำคัญ
สวัสดีนะสวัสดี
ท่าน ผู้อาราม
ส่งกำลัง
ครับ
บ่ว่าจะเป็นนายกเหล่ากาชาด
ฝากคลิปฝากช่องไหนเนี่ยโอ้
ครับ
บ่ว่าจะเป็นทุกภาคส่วนราชการนะครับของจังหวัดและก็
ยเนาะ ฝากนะครับ ฝากช่องนี้กดติดตามกด subscribe ซอยกันด้วยนะครับเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวด
อำเภอโกสุมพิสัยทุกภาคส่วนนะครับ
วิทูลเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับแฟนๆครับกด subscribe ซอยกันครับ
ที่ บ่ถิ่มบ่ป๋ามีน้ำใจบ่ว่าจะเป็นทาง องค์การบริหารส่วนตำบลแพงเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
นี่ครับหักแพ้กันเชียร์น้อง
สุดยอดเลย
และก็พี่น้องที่ร่วมด้วยช่วยกันในวันดับทุกๆเมื่อ
ครับ
นะครับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเมื่อนี้ถือว่าให้เครดิตทุกๆท่านทุกๆคนครับที่ร่วมด้วยช่วยกันที่ชมผ่านทางไลฟ์สดไปทั่วโลกนี่
ดังดนตรีมาเนี่ย
นี่คือครั้งแรก และไม่อยากให้มี
ไม่อยากให้เกิด
ไม่อยากให้เกิดอีกครับ
ไม่มีใครอยากให้เกิด
แต่เมื่อเกิดแล้วเราก็ต้องดูแลกัน
ใช่
ขอบคุณศิลปินตัวฝ่าเมืองไทยขอบคุณคุณติซอยแช่ในขณะนี้
โอ้วันนี้
ครับผม
ถึงท่านไม่บริจาคไม่มีส่วนร่วมก็ขอแค่คนละไลค์คนละแชร์
สุดยอด ทีมผสม
คนละไลค์คนละแชร์
เนาะให้พี่น้องเข้าซอยกัน
ขอบคุณ จากใจครับ
นะครับขอบคุณหลายๆ
เอามือนี้ทางทีมงานเฮาไลฟ์สดผ่านทางช่องทางก็คือทีมงานบาวผู้ไทยใจกระร้อยสตูดิโอ
ครับ
นะครับแล้วก็ผ่านทางเพจ เพจลำเพลินเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อย ครับ
นะครับแต่ที่พี่น้องแชร์ลิงก์ออกไปซอยๆกันเวลาเอาเหลืออีกหลายเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับตอนนี้เฮาคิดว่าเฮาทำการแสดงอยู่ท่ามกลาง
ของแท้ของแท้ พี่โน่ของแท้ของแท้
พระจันทร์เต็มดวง
แม่
ให้ให้ขึ้นเอา
ที่เรา
นะครับจากนี้หลังจากที่ว่าไปนี้นะครับก็คงสิมีแต่ความมวล
อาจารย์ทิน นี่ของแท้อ
ความสนุกสีนานครับพี่น้องมางานนี้หนึ่งมาซอยงานให้ผู้ประสบภัยเพิ่นสบายใจแล้ว
เอาอาจารย์ อาจารย์ใจ อาจารย์ใจแซกหวาน
ครับ
บัดนี้เฮามานี่แหละมาผ่อนคลายมามวนอย่างเดียวครับพี่น้องมื้อนี้ให้เต็มที่ผู้ใหญ่บ้านสายจวดจัดให้พี่น้องเต็มที่ครับลุงโจครับ
โอ้ยของแท้ คิดฮอดคิดถึงคือเขา ทีมงานเต็มคาราเบลเต็มคาราเบลวันนี้
งานนี้เป็นงานมวล
สวัสดีครับ
อีกสักครู่ว่าแน่ครับรถน้ำจอดอยู่ด้านหน้าเวทีจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลแพง
ครับ
เพิ่นสิมาฉีด
โอ้
ให้พี่น้องได้เย็นสบาย
นะครับ เป็นทีมผสมพี่น้อง
ในช่วงด้านหน้าเวทีครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้แค่รถบังไฟไม่จอดเลยแม่บุญบังไฟเลย
บอลเนี่ย
ก็คงสิประมาณนั้น
ใกล้เคียงเลยแค่รถบุญบังไฟมาก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะ
ฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องประชาสัมพันธ์แชร์บอกต่อๆกันไปในขอนแก่นในมหาสารคามในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดชั่วโมงหนึ่งท่านครับเพราะว่าเฮาสิแสดงอยู่ประมาณเบิ่งเวลาแล้วคง
หมอลำเพชรลำเพลินครับ
ไปเรื่อยๆก่อน
สิประมาณหกโมงแลง
และที่สำคัญวันนี้บ่าวโจกับผู้ใหญ่นกแจ้งมาแล้วคือการแสดงไม่มีสคริปต์นะครับ
ไม่มีสคริปต์สบายสบาย
ผู้ใดมากก่อนขึ้นซอยก่อน
แม่น
อ่ามาด้วยใจและก็ที่สำคัญวันนี้พี่น้องบ้านน้องโอบาวาบ้านแพงเนี่ย ตอนนี้คนรู้จักทั่วโลกทั่วประเทศเพราะสาวน้อยเพชรบ้านแพงและเพชรลำเพลินขอเสียงดังๆให้พี่น้อง
สุดยอด
บัวริมบึงอีกหนึ่งคณะ
อ่า
อีกสองมาหลายแต่ อีกสองคณะสิไม่อันบ้านนี่ข่อยเคยมาถามทีนึงแล้วข่อยตอนนั้นถ้าเป็นบ้าสำนักข่อยอยู่เอกก็มาจ้างหมอลำนี่ล่ะ
กำลัง เออ เออเออ
ข่อยขี่รถมาฮอดโกสุมสิมาบันแพงนี่ล่ะ
เออ แมน
ข่อยได้มาจอดปุ๊บข่อยแยกข่อยมาผิดบ้านข่อยว่าพ่อพ่อ
เออ
อันบันแพงไปทางไหนเป็นบันแพงบ่บ้านนี่แล้วตอบทันทีเลย
ต่อมา
เป็นความจริงนะลูกเอ้ยว่าสั่นว่ามีกูมาถึงมองเลยแต่ดอกบ้านหมอลำเต็มๆเลยบันแพงกับบัวลิมบึง
โอ้ อ่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพชรลำเพลินและอีกสองคณะ วงแรกสาวน้อยลำเพลินโชว์สองฮอตตั้งท่านนี้มีห้านอยู่ตอนนี้ร้อยหกสิบห้านแล้วเงินพ่อตายนะกระได วงที่สี่วงที่ห้า
เป็นวงที่สี่
เสียงสะออน
หมอลำเสียงก่อน
เดียวกันโอ้นกวัดพนา
โอ้โห
อันที่ที่นั่งเราเพลงหลักธนตาลว่ะอ๋ออ่ะตัวนี้เริ่มคอนเสิร์ตกันเลย
ตอนนี้
เริ่มจาก
ขอบคุณไปยังสปอนเซอร์หลักนะครับของสาวน้อยแพงที่สิลุกฤดูกาลนานะครับ
เออว่าเลย ครับ
ขอบคุณไปยังแม่เฟิร์นนะครับผู้สนับสนุนพ่อโจกับอุ้งอิงนะครับ
ครับ
เจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ บี พี White พัสเซรั่ม
โอ้
นะครับแล้วก็กังนำคลินิกร่วมการกุศลนี้ สองหมื่น บาทคร
สุดยอั
บ
ดโอ้ที่กินแล้วสวยแล้วผิวขาวกันบ่
แม่นครับน้องโจกินซูเวอร์ครับ
ผมก็จะซื้ออยู่เด้อบอกคนนี้จะซื้ออยู่
กูตาเน็ก ครับเอาขอบ
กินแล้วขาวแล้วสวย
ขอบคุณแม่เฟิร์นด้วยนะครับกังนำคลินิกนะครับฝากไว้นำพี่น้องผู้ใดอยากไป
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ความสวยความงาม
ต้องไปนี่เลย
กังนำคลินิกครับ
เพิ่นอยู่ใสบอกในสถานที่ตั้ง
ทุกสาขาครับทุกสาขาซึ่งพ่อโจกับอุ้งอิงแล้วก็ทั้งอิงฟ้า
เออ
แล้วก็พยาบาลฟินแลนด์แล้วก็หลายๆคนเป็นพรีเซนเตอร์
กังน้ำนี่ไหม
นะครับ บนเซ็นทรัลสามสิบสี่ สามสิบสี่สาขาครับ
ขอนแก่นกับมีนี่เนาะ
ขอนแก่นมีครับ
ไปที่ไปมืออื่น
ครับไปเลยครับตอนนี้
ฮะ ไปคือจู่ว่าที่เด็กขาวก็บนนี่แหละ
เลเซอร์ขนจักรแล้ฟรี
บ่ต้องถอนเลย
ช่วงนี้ แมนครับ
ป๊าดมาดีแท้พาเมียไปถอนมองเงินเลเซอร์ได้บ่
ได้ครับไปเลยครับ
มีมันขนแขนขนขากับที่บ่ยั่งเหรอเด้อพ่อเด้อ
ขอบคุณแม่เฟิร์นนะครับรวยแล้วรวยอีกนะครับสองหมื่นบาทจากแม่เฟิร์นกังนำคลินิกแล้วก็
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
บี พี ไวพัสเซรั่มครับ
เราจะประกาศแบบนี้เรื่อยๆนะครับถ้าใครโอนมานะครับหนุ่มโจก็จะ
เราจะแจ้ง
ประกาศให้อาจารย์นบก็สอดแทรกไปเรื่อยแบบนี้
ใช่ ครับผม
เอาจังสิเพื่อเป็นการเสียเวลา
อ่า
แดนเซอร์มาจากกรุงเทพมหานครวันนี้เนี่ย
ปา
บางคนว่าศิลปินได้กระเทยเนาะไม่มีกระเทยครับวันนี้
ไม่มีกระเทย
มีแต่อีปางคนเดียวกระเทย
ให้แนะนำดีๆเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้นี่เพชรบันแพงมีหมอลำจากคณะแล้ว
ครับ หากันนะ
ห้าคณะผู้เพราะว่าคณะใหม่ๆนี่คณะใดอีก
กันได้เดี๋ยว
ที่กำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแต่มีเจ้าภาพให้ความไว้วางใจ
ครับ เออเออ
ร้อยกว่างาน
ปัดโทษ
เออ
คณะที่เรียนต้องไปปัดโทษ
อยากเห็นวะ
อืมอืมซื้อซื้อมันอะไรคณะมันเนี่ย
อยากเห็น สาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้
อืม
มือนี่เสียงสวรรค์นะบอส
มา
บ่มาได้เสียงสอนทิศสาบ้านเสียงกับมามาเอาพระเอกมาเออจักหน่อยที่ได้เบิ่งด้วยกัน
ไปอีกมา ท่านพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับตั้งนานแล้วครับเปิดตัวแบบอลังการแบบวงเจ้าเลย
พร้อมแล้ว แบบพวกข่อยเล่นมา
เออ
ขอเอฟเฟกต์มา
โอ้
ซาวมา
เอาจริงนะเนี่ยเอาจริงนะเนี่ย
เอาลีแล้ว
สาวน้อยลำเพลิน
นำทีมโดยอาจารย์หวังเบาหวาน มาบ่ล่ะ โอ้
แฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติครับ
ไม่ นั่นนั่นนั่น
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ตึงตึงตึงมาเลยอาจารย์หวัง
ขอนำพามิตรรักแฟนเพลงพี่น้องผู้เกียรติทุกท่านมาพบและสัมผัสกับอีกหนึ่งศิลปินหมอลำเพลินยุคใหม่
ว่าดี
นำพาทุกท่านมาพบและสัมผัสกับทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์
ส่งความสุขพี่น้อง